นี่ งามบ่คะพี่น้องเบิ่งแหน่ สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้านะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ เห็ดหยังล่ะนี่ล้มปะงางอยู่ เห็ดหน้าแหล่หน้ากำเบิ่งทรง เนี่ยหน้าดำๆเนี่ย เพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ มันออกบ่หลายเนาะออกมาก็โตอันทากก็กิน โตทากก็หิวคือกัน อันนี้ก็พ้อเห็ดดินเกิดอีกแล้วดอกหนึ่ง น้อยๆ เอ้าพ้อเห็ดผึ้งอันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งอิหยังคะพ่อพี่น้อง ขาแดงๆนี่นะ เห็ดผึ้งแม่มดหรือเห็ดผึ้งอิหยังก่อน ยายก็บ่รู้คือกัน สองดอก นี่ดอกหนึ่ง มักใหญ่แข็งอยู่แต่ว่า <laughs> แต่นี่ดอกน้อยนี่ อืม อยู่ข้างหนทางพร้อมกับพ่อพี่น้อง ยายก็คือสิบ่เก็บ ยายก็คือสิบ่เก็บดอกปล่อยไว้นี่ล่ะเพราะว่าสองดอกนึง มันมีหลายยายสิเก็บอยู่มีอีกบ่เบิ่งกันเด้อ นั่นค่ะพ่อพี่น้องเห็นนำยายบ่น่ะ โอ้ย อยู่เทิงต้นไม้ผัดมี ปลายมันหักลงมาบ่มีพ่อพี่น้องเอ้ย นั่นเบิ่งแหน่เป็นจุ่มเป็นจุ่มโอ้ยตาเสียดายเนาะอย่างงามเลยเดะน่ะ รุ่นเดียวกันเบิดเลยนะ เฮ็ดจั่งใดล่ะคะ ไม้ก็บ่ถึงไม้สาวก็บ่ถึง ได้แต่เหลียวเบิ่งเจ้าอยู่นี่ล่ะ แหน่อ้อมไปทางนั้น น่ะ โอ้ยได้แต่แหงนมอง อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ อาเลื่อยมาดูสิตัดต้นไม้ต้นนี้ลง <laughs> ต้องจำใจเดินจากเจ้าละค่ะพ่อพี่น้องแม่สูงคักนะ หลายอยู่เอาบ่ถึงไม้สาวก็เอาบ่ถึง ไป เอาเลาไว้นี่ล่ะ มาเบิ่งค่ะว่า ยายกับตาฝรั่งพ้ออิหยัง กำลังอ่อนๆอยู่ นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่เกือบว่าท่าน เกือบว่าท่านตัวถาก ตรงนี้ยังงามเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปจะพาคำมาเบิ่งทางนี้
Cut some with your leg.
นี่ งามบ่ค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย เห็ดบ่ยังบ่หลายน้องแนว่าแต่ตัวถากก็กินเต็มอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะแบ่งปันกัน ก็ได้อยู่ดอกนะทางนี้ก็ยังมีอีกเด้อหั่นน่ะเดี๋ยวส้มก่อนเนาะ จึงตัดเนาะค่ะพี่น้อง นี่ นี่เทื่อที่สองที่ยายพ้อเห็ดนางรมหน้าร้อน
I pick this up, right? Did you see? There's some couple
อือฮึ
chainsaw.
เนี่ย อ้าวเฮา ตาฝรั่ง เก็บได้แล้ว ดอกกำลังงามๆเลยนี่ ยังอ่อนๆอยู่นี่ แกงได้ถ้วยหนึ่งหมดละเบิ่งทรงนี่ อ้าว <laughs> หามีดมา จกหามีดอยู่ เอาตัดเอาตาฝรั่ง ใส่มีดตัดเนาะค่ะบ่พี่น้องบ่อยากดึงเอาถ้าดึงเอาเดี๋ยวขี้เกียจใหม่มันจะออก ไปนำ นั่นยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะนะ อืมเห็ดนางรมค่ะพ่อพี่น้องมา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  โชคดีแล้วเด้อมื้อนี้ไป อ่า ข้างไว้ก่อนใหม่ก่อน เอาตัวนี้นำอืม อืม อืมตัดแล้วก็ดอกมันเออ อืมเอาไว้นี่ก่อน อืมหอมๆยังอ่อนๆอยู่ค่ะพ่อพี่น้อง
Oh, beautiful.
อืมยังอ่อนๆอยู่ อันนี้ เอาดอกใหญ่ๆมา บิ๊กน้ำบิ๊กวันคัดมา ดอกน้อยมันก็จงไว้ให้อัน ตัวถากเพิ่นกินซะเนาะเพราะว่ามันก็ เห็ดยังบ่หลายอืม เห็ดยังบ่หลายอิหยังเกิดมาอั่นเพิ่นก็หิวคือกันธรรมชาติก็หิวคือกัน เนี่ย อืม โอเคโอเค งามงามอ่อนๆ ตรงนี้เอาไว้ซะ เอา ได้ก็จะมาเอาทางนี้วันนี้ หลายบ่ค่ะพ่อพี่น้องเบิ่งนี้ทางนี้ เอาจัดการเนี่ย นี่
Big one only? Not all?
เนี่ย
Really?
เยอะ เนี่ย เพิ่นรีบนี่บ่เอาดอก เย็บ <laughs> เดี๋ยวจะเห็นได้เลย You have to
I didn't bring the big knife. I eat that one, have feast.
<laughs> Yes, yeah, I believe that is one for. อาจจะตัดตาเนี่ยเด้อค่ะพ่อพี่น้อง ระวังเอามือร่องไว้ <laughs> มือน้อยๆ <laughs> ทับเลย นั่นเฮีย บอก อืมยังอ่อนๆเลยบ่หยาบแบบนี้ รีบเนี่ยนั่น
Good.
แค่หนูที่มันนี่ โอ้ยบ่ได้แน่นี่ท่านต้องไปเบิ่งขอนใหญ่ๆที่ยายพ้อตอนนั้นที่ตั้งแต่เฮ็ดพ้อตอนมันเฒ่าหามันลักออกเนาะค่ะพี่น้อง ที่จั่งซี้แล้วบ่คิดว่าสิออกก็ยังออก
Too small.
เนี่ยพี่กับยูบิกวัน
Yeah. Let me have some fun. Yeah, it's not full.
โอเค
I've been eating all.
โอเค โอเค แต่ฝรั่งว่าพอละ อันนั้นไว้ให้อัน อันโตทากกินซะนะ โอเค ไปค่ะพ่อพี่น้อง พอละบัดนี้ เก็บเข้าถุงได้ นั่น ได้หลายแหน่อยู่เด้อ พูด แกงถ้วยหนึ่งว่าล่ะนี่ พอดีละอากาศที่เย็น แกงสดน้ำร้อนๆโกโก้ อืม นี่ก็จงไว้ให้ตัวทากเพิ่นกินซะ เพิ่นสิเอาเบิดก็ได้อยู่ดอก แต่ว่าแบ่งเพิ่น โอ้ยเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้อง ถือกินเบิดแล้วพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ นี่ล่ะพาตั้งแต่เฮ็ด แม่นเบิดเลยนี่ ขาวๆนี่ อันนี้เดียวกันน่ะเพราะว่าต้นไม้มันหักลง อืม โอ้เป็นหยังเป็นหยังหาใหม่หาใหม่ยังอ่อนๆงามๆเลยล่ะมันบ่ถูกกินหลายปานนี้อันนี้บ่เหลือ บ่แบ่งให้ข้อยเลยเอากินต่อไปเจ้าไปหาเอาใหม่ดอก
นี่ก็คือเห็ดที่ยายกับตาฝรั่งเก็บมาได้มื้อนี้เนาะค่ะพ่อพี่น้อง พ้อหลายอยู่แต่ว่ามันอยู่เทิงต้นไม้สูง เอาบ่ได้ค่ะพ่อพี่น้อง นี่แหละที่เอาได้ ที่อยู่ขอนต่ำๆก็ได้แค่นี้แหละ ยังอ่อนๆเลยเนี่ยเนี่ย เห็ดนางรมหน้าร้อน สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Tui In UK สี่สองแปดเก้าให้ยายในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ